พุ่งไปปุ๊บเห็นปะ มันจะเป็นเหมือน ผมให้ทายว่ารหัสนี้ราคากี่บาท มีผลถาวรเกือบครบ มีดาบครบ มีผลในกล่องเพียบ รหัสนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ร้านไก่ตันโซน ร้านนี้จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ร้านเปิดใหม่ขายจริงไม่โกง มาถึงก็ล็อกอินกันก่อน แล้วก็มาเติมเงิน ใครเติมไม่เป็นกดดูวิธีเติมตรงนี้ได้เลย เข้าหน้าสินค้า เลือกซื้อไก่ตันสุ่มผลเทพ ผลตื่นสุ่มดาบหมัดครบ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ยังมีรหัสอื่นๆให้เลือกซื้ออีกมากมาย เดี๋ยวเรามาซื้อรหัสนี้กัน ปึ้ม เรียบร้อย รหัสก็ได้เข้ามาอยู่หน้าโปรไฟล์เลย นี่ครับ ผลถาวรแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีดาบครบทุกเล่ม ผลในกล่องอีกเพียบ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ผมได้เกิดข้อสงสัยอย่างหนึ่ง เรียกข้อสงสัยดีกว่าวะ หรือเป็นแบบว่าเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ ก็ผมไม่รู้ว่าทางเกมทาง Blox Fruits เนี่ยเขาได้อัปเดตมาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าผมแบบความจำเสื่อมจำผิดหรืออะไรอย่างนี้ แต่ผมว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนั่นเองครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะถามท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันด้วยว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าผมคิดไปเอง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีสองตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวอีกตัวหนึ่งตัวไก่ของผมนั่นเอง ก็เลยวันนี้เอามาช่วยทำคลิปด้วย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมรู้สึกผมเข้าเซิร์ฟมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใช้ God Human Skill Z ปุ๊บ ผมรู้สึกว่า เอ้าเฮ้ย ทำไมมันแปลกๆวะ หรือว่าเขาอัปเดตมาใหม่ ทำไมรู้สึกว่ามันเท่กว่าเดิม ก็ถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดยังไงก็ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันไม่ได้อัปเดตหรือมันอัปเดตมาผมอันนี้ผมไม่รู้นะ ก็เลยจะมาถามท่านผู้ชมด้วยครับผมก็มันเป็นยังไงว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามันอัปเดตมามันเท่กว่าเดิมมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โอเค ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวทดสอบนะครับ ก็จะมีทั้งมุมมองคนที่โจมตีด้วย แล้วก็มุมมองคนที่โดนด้วยสำหรับที่ผมคิดว่ามันอัปเดตก็คือสกิล Z นะผม สกิล X เหมือนมันจะ เหมือนมันจะไม่อัปเดตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวมาดูซิปุ๊บปล่อยไปก็เหมือนเดิมสกิล X โอเค มาครับ เราเข้าเรื่องของเราดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทุกทั้งสามสกิลเลยแล้วกันว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ที่เห็นชัดๆคือผมคิดว่าสกิล Z มันรู้สึกมันเท่ขึ้น มันเหมือนมันเปลี่ยนไปก็ไม่รู้ อ่ะทุกคนดูนะ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บพุ่งไปปุ๊บเห็นปะ มันจะเป็นเหมือนการแบบว่าต่อยรัวๆเข้าใจว่าว้าไปเหมือนดราก้อนบอลนะทุกคนปึ๊บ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 อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราอีกทีนะดูนะ นะคุณผู้ชมดู แต่ก่อนก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่ามันจะไม่เห็นตัวชัดขนาดนี้นะผมว่าใช่ป่ะคุณผู้ชมมันจะไม่เห็นแบบว่าตัวว้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บชัดขนาดนี้ แต่ก่อนมันจะแบบไม่แทบไม่เห็นอะแบบไม่รู้เลยว่าแบบตัวเราว้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมมองคนโดนบ้าง นี่ครับมุมมองคนโดนก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันอีกที นี่ครับประมาณนี้เลยสำหรับมุมมองคนโดนนะครับอืมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนอ่ะเราลองสกิล X ดูว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่าปึ๊บ อืมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะอ่ะสกิล C ปึ๊บ อ๋อ skill C เหมือนจะเปลี่ยนนิดนึงนะทุกคนดู ทุกคนเห็นแสงไหมเมื่อกี้เห็นแสงที่แบบตอนเราต่อยปุ๊บปึ้งปุ๊บแล้วมันก็สไลด์ไปอย่างงี้ มันจะมีแสงเขียวๆอ่ะดูอีกรอบนะปึ๊บ พุ่งไปทางนู้นไอ้ชิสวยว่ะ เท่เท่เท่ทุกคนดูเท่เท่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมุมมองคนโดนบ้าง อืมก็มีนะเห็นเห็นแต่สมมติแต่ผมว่ามุมมองคนที่อันนี้จะเห็นมากกว่าคนที่โจมตีนะก็รู้สึกเปลี่ยนไปนิดหน่อยหรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเองแล้วผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองเองนั่นแหละก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยถ้าเกิดชอบใจนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นบ๊ายบายไปละ